สองคนมองว่าเสียเวลาค่ะ
ใช่ค่ะบางทีสำคัญตัวผิดไปนะคะทางคุณสมชัยเนี่ยเขาก็แค่ออกมาจี้จี้ถามแล้วเขาติดตามดูสื่อก็ได้คุณคงไม่จำเป็นต้องไปนั่งเกาะติดขอบจออะไรขนาดนั้นนะคะ
ค่ะดิฉันว่าแบบนั้นแหละ เสียดายน้ำมันนะพลังงานแพง
เออ
คิดถึงมากก็ไปให้เห็นหน้าสักนิดนึงให้เป็นกำลังใจจะได้ไม่ต้องมาเรียกขานเรียกชื่อกันทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองเพราะเป็นผู้บรรยายไม่ใช่เป็นอาจารย์
แล้วขับรถกลับบ้าน คือ
อืม
ไม่งั้น
แบบบางบางประเด็นมันหน่อมแนมอะ หน่อมแนมนะน้อง
ไม่แกเหมือน หลายคนหลายคนไม่รู้ว่าคิดเหมือนกันนะคะว่าคล้ายๆกับวุฒิภาวะหรือว่าเรื่องของอารมณ์แกไม่ค่อยเหมาะกับตำแหน่งกกตเท่าไหร่
ใช่ วุฒิภาวะทางอารมณ์
คือ สวนกลับไปในในประเด็นที่ไม่ใช่สาระ
คือไม่ใช่แค่เฉพาะบุคคลสำคัญบุคคลที่อยู่ในแวดวงสังคมเท่านั้นที่แกออกมาสวนในทุกประเด็นแบบบางประเด็นก็ดูอาจจะหน่อมแนมไปหน่อยแม้กระทั่งในโลกออนไลน์เองที่ใครก็ไม่รู้อะค่ะบรรดาผู้เล่น Facebook ต่างๆโพสต์ประเด็นแกบ้างแซวแกบ้างขับอำแกบ้างแกสวนหมดทุกเรื่องคือแกไฟทุกคนจริงๆ
หรือถ้าไฟ ไม่สู้
ค่ะ
บล็อก
บล็อกบล็อกใช่
บล็อกคนใน Facebook
บล็อก
เออก่อน
นะ
ลบ
หน้านี้มีเคยบล็อกอดีตสสของพรรคเพื่อไทยไปท่านหนึ่ง
แล้วก็
จังหวัดอุดร
เป็นเอ่อแกเป็นเพื่อนกับเอ่ออาจารย์อะไรนะคะคนหนึ่งที่ฉันลืมไปแล้วนักกฎหมายอ่ะ
นักวิชาการ
รู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดนะจะเป็นอาจารย์วีรพัฒน์หรือเปล่า
ใช่วีรวีรพัฒน์ ปริยวงศ์
แล้วเพื่อนอาจารย์วีรพัฒน์ที่มาโพสต์รุนแรงมากแกรับไม่ได้แกบล็อกอาจารย์วีรพัฒน์ไปเลย
แกก็เลยบล็อกอาจารย์วีรพัฒน์ใช่เป็นประเด็นแต่อาจารย์วีรพัฒน์ไม่โกรธนะคะแกก็บอกว่าก็เหมือน
ไม่โกรธอาจารย์แกเข้าใจค่ะ
นานาทัศนะก็ไม่ถ้าไม่รับเป็นเพื่อนก็ไม่เป็นไร
อ่า
มองว่าไม่ใช่สาระแต่คุณสมชัย <laughs> เป็นสาระหมดเลยใครไม่
แล้วคุณดูแต่ละอันเนี่ยมีคอยเหน็บแนมตลอดนะคะเช่นอ่าพูดถึงเรื่องว่าที่ไปเนี่ยสุดท้ายฝ่ายผู้แพ้ก็ยอมรับความพ่ายแพ้ส่วนผู้ชนะก็บอกว่าได้ยินเสียงของคุณแล้วไม่รู้ว่าคุณผ่านทองแท้ฟังแล้วได้ยินหรือไม่นะ
เรื่อง
นั่น
จะจะมาแขวะเขาทำไมก็สอนก็สอนไปคุณได้ประโยชน์อะไรคุณก็ว่าไปแล้วคุณจะมาอ้วกมาถกเขาทำไมเนี่ยดิฉันก็ไม่เข้าใจเนี่ยนะคะ
นี่ต้องสอบไมค์สถาบันพระปกเกล้านะคะว่าดีหรือเปล่าเสียงไม่ดังพอ อาจจะต้องปรึกษากับ
เออ
หม่อมหลวงปนัดดา
ข่าวนะคะ แล้วก็มีเห็นมีเรื่องบอกว่า ร้อยปีกว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้อีกนะคะคือถือว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากแต่ดิฉันได้อ่านบทความของนักวิชาการของต่างประเทศนะคะที่ได้มีโอกาสจัดรายการกับทางคุณหมอเหวงคุณหมอเหวงเอาข้อมูลมาให้ดูเนี่ยเขาวิเคราะห์กันว่าอีกสิบปีเนี่ยอาจจะมีลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกแต่นี่สำคัญตัวไปถึงขั้นว่าโอ้ยนี่มันสำคัญมากนะอาจจะเป็นร้อยปีด้วยนะกว่าเขาจะมีการทำประชามติอย่างนี้อีก
อืม
แต่ในต่างประเทศเขาบอกว่าอาจจะสักประมาณอีกสิบปีเท่านั้นนะคะไม่ถึงร้อยปีก็อาจจะมีการลงประชามติในลักษณะแบบนี้อีก
เออ แต่ที่สำคัญมากกว่าเหตุการณ์การลงประชามติแยกประเทศเกิดขึ้นนะคะก็คือการตระหนักในหน้าที่ของตัวเองที่นั่งอยู่ว่าคุณมีสำนึกในการรับผิดชอบหน้าที่มากพอหรือยังก่อนที่จะออกมาพูดหรือว่าอธิบายเพราะว่าคือการวางตัวหรือการทำงานดิฉันมองว่ามันเป็นตัวชี้วัด น้ำหนักความน่าเชื่อถือได้มากกว่าคำพูดที่คุณบอกว่าคุณไปเนี่ยโอ้โหนักการเมืองการปกครองนักรัฐศาสตร์ควรไปไม่มีใครไปมีผมไปอยู่คนเดียวคือ การทำหน้าที่ของคุณสมชัยค่ะในฐานะคนที่ดูแลเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยถ้าคุณพยายามให้เกิดการเลือกตั้งนั่นแหละคือสิ่งที่ประชาชนยอมรับแล้วก็ไม่ได้มีใครออกมาแบบเหมือนพูดวิพากษ์วิจารณ์ได้ได้แบบนี้อืมนะ
อืม นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูบรรยากาศเมื่อวานนี้กันบ้างนะคะกรณีที่สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยค่ะก็ได้ไปเป็นผู้บรรยายนะคะในสถานที่ที่สถาบันพระปกเกล้านั่นเองนะคะโดยกกตด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งก็ระบุอย่างที่คุณอรุณไทยได้มีการแจกแจงในรายละเอียดให้ฟังกันไปแล้วก็คือโชคดีมากนะคะได้มีโอกาสที่ไปดูงานลงประชามติที่สกอตแลนด์นักศึกษาพตสรุ่นห้าเตรียมทำรายงานสรุปวันที่สิบตุลาคมนี้ด้วยนะคะส่วนการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ควรให้เวลาประชาชนสักนิดหนึ่งได้ถกเถียงกันมากกว่านี้แต่ถ้าอยากได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเร็วก็ต้องงดประชามติค่ะ นายสมชัยศรีสุทธิยากรนะคะกกตด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งก็ให้สัมภาษณ์ภายหลังบรรยายพิเศษในหัวข้อประสบการณ์ประชาธิปไตยกับกระบวนการการเลือกตั้งและลงประชามติให้กับนักศึกษาหลักสูตรการเมืองการปกครองและระบอบประชาธิปไตยระดับสูงหรือปปร รุ่นที่สิบแปดของสถาบันพระปกเกล้านะคะว่าการบรรยายในครั้งนี้ก็เป็นเรื่องทางวิชาการไม่ใช่การรายงานประชาชนต่อกรณีเดินทางไปดูงานการลงประชามติที่ประเทศสกอตแลนด์ ทั้งนี้สิ่งที่ได้จากการดูงานนะคะสมชัยก็เห็นว่าสกอตแลนด์เนี่ยก็มีจุดเด่นคือการมีการให้ความรู้แก่ประชาชนก่อนการตัดสินใจเปิดโอกาสให้เข้าถึงข่าวสารข้อมูลรอบด้านเป็นเวลาถึงสองปีเพื่อให้มีการถกเถียงกันในทุกมิตินะคะแล้วก็มีการเปิดโอกาสให้องค์กรต่างๆที่สนใจนี่นะคะเข้ามาดำเนินการรณรงค์ได้ด้วย โดยกกตจะมีกำหนดงบประมาณและรูปแบบในการรณรงค์นะคะก็มีใช้สื่อในหลายรูปแบบเหมือนกัน นอกจากนี้ยังเห็นวัฒนธรรมประชาธิปไตยซึ่งมีการยอมรับความแตกต่างทางความคิดและสุดท้ายก็คือการยอมรับผลการลงประชามติในการเดินทางไปดูงานในครั้งนี้นะคะก็ได้เห็นหลายอย่างที่จะสามารถมาประยุกต์ใช้กับประเทศไทยได้นะคะก็เช่นการบริการให้ประชาชนเข้าถึงการลงคะแนนเสียงจากหลายช่องทางการขยายเวลาเลือกตั้งการรณรงค์ให้ความรู้ต่างๆเป็นต้นนี่นะคะ แล้วก็สำหรับผลการเดินทางไปดูงานในครั้งนี้นักศึกษาหลักสูตรพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงหรือพตสรุ่นที่ห้าก็จะมีการทำสรุปรายงานนำเสนอให้กับสถาบันด้วยในวันที่สิบตุลาคมนี้นะคะ และเมื่อถามว่าการลงประชามติที่มีตัวอย่างจากสกอตแลนด์จะนำมาใช้กับกรณีร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือไม่ สมชัยก็ตอบนะคะว่าการทำประชามติในไทยเป็นแค่พิธีการ เป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรมให้กับให้กับฝ่ายที่มีอำนาจทางการเมืองไม่ได้ให้ประชาชนรับรู้ถึงเนื้อหาสาระอย่างแท้จริงดังนั้นหากจะทำนะคะก็ต้องให้เวลาประชาชนในการถกเถียงและศึกษาร่างรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวซึ่งอาจใช้เวลาหกเดือนถึงหนึ่งปี อย่างไรก็ตามนะคะหากต้องการที่จะให้มีรัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยเร็วสมชัยก็เห็นว่าไม่จำเป็นที่จะต้องทำประชามติแต่อย่างใดนะคะฟังเสียงของสมชัยค่ะ
โดยส่วนตัวเองเนี่ยผมคิดว่า ในกรณีดังกล่าวนั้นอาจจะยังไม่จำเป็นนะครับถ้าเราคิดว่าเราต้องการการเลือกตั้งที่เร็วและต้องการได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโดยเร็วเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปทำประชามติเลยนะครับเพราะว่าการทำดังกล่าวเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเพียงแค่พิธีกรรมถ้าเราทำในเวลาสั้นๆนะฮะก็จะกลายเป็นเพียงแค่การที่จะเอาชนะกันหรือเป็นเพียงแค่การทำให้เกิดความรู้สึกว่าคนส่วนใหญ่คิดอย่างไรโดยที่จริงๆแล้วก็ไม่รู้ถึงเนื้อหาสาระภายในว่าเป็นอย่างไรนะครับ ดังนั้นถ้าทำต้องมีเวลา นะฮะแต่ถ้าเวลาน้อยก็ไม่ทำดีกว่าครับ
อ่านะคะนอกจากนี้สมชัยก็บอกทิ้งท้ายกับนักข่าวนะคะว่าการลงประชามติเนี่ยเป็นแค่กลไกหนึ่งเท่านั้นเพราะในอดีตที่ผ่านมารัฐธรรมนูญก็ไม่เคยลงประชามติ สิ่งสำคัญสำหรับรัฐธรรมนูญที่กำลังจะร่างขึ้นนั้นอยู่ที่เนื้อหาสาระและการบริการให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากกว่าถ้าเปิดกว้างให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมแม้ไม่ทำประชามติคนส่วนใหญ่ก็จะยอมรับ
อืม
ค่ะ
มีการเอาไปเปรียบเทียบนะคะยกตัวอย่างสกอตแลนด์ว่าเขามีการเปิดให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลอย่างรอบด้านมีการถกเถียงกันมามากกว่าสองปีแล้วต่างๆนานาเนี่ยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยดิฉันคิดว่าถ้าเกิดคุณมองคนไทยว่าทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน ก็จะอาจจะไม่มีความรู้สึกแบบนี้คือเปรียบประหนึ่งเหมือนกับว่า ดูเหมือนว่าคนของเขาเนี่ยพร้อม
ค่ะ
เขาได้ข้อมูลมาตลอดสองปีที่ผ่านมาเขามีการถกเถียงกันอย่างเต็มที่ซึ่งกระบวนการต่างๆเหล่านั้นในประเทศไทยที่ผ่านมาก็มีมาโดยตลอดค่ะไม่ใช่ว่าเคยไม่ไม่เคยมีนะคะแล้วก็ทุกอย่างที่คุณสมชัยได้ให้สัมภาษณ์ก็สะท้อนอีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าบางทีความเข้าใจในประชาธิปไตยก็ไม่จำเป็นต้องไปดูงานที่ไหนก็ได้นะเพราะรู้สึกเดินทางไปดูงานก็ได้เท่าเดิมนะคะมาดูกันต่อเลยค่ะนักวิชาการนะคะ ก็ออกมาระบุเกี่ยวกับเรื่องประเด็นการลงประชามติที่สกอตแลนด์นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนให้กับที่อื่นประเทศอื่นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะกรณีของคุณนางสาวณัฐนันท์คุณมาศนะคะก็ได้ออกมาพูดถึงกรณีนี้ด้วยไว้เช่นเดียวกันบอกว่าการลงมติที่สกอตแลนด์จะทำให้มีการแบ่งแยกดินแดนโดยไม่ใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นส่วนทางด้านของอาจารย์วิโรจน์อาลีค่ะก็เปิดเผยบอกว่าสาเหตุของการแยกตัวออกมานั้นเกิดจากนโยบายรัดเข็มขัดนั่นเองค่ะ ที่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะได้มีการจัดเสวนาทางวิชาการนะนี่มันก็มีหัวข้อที่จับได้นะคะ หัวข้อถ้าชาตินี้เราอยู่ร่วมกันไม่ได้การแยกเป็นอิสระของสกอตแลนด์จะ และผลกระทบต่อการเมืองระหว่างประเทศ อาจารย์วิโรจน์อาลีค่ะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็กล่าวถึงการลงประชามติในสกอตแลนด์นะคะบอกว่าเป็นส่วนหนึ่ง ในส่วนที่มีการลงประชามติว่าจะออกจากสหรัฐสหราชอาณาจักรบอกว่าการลงประชามตินั้นเป็นความพยายามของพรรค เอส เอ็น พี ค่ะที่ต้องการแยกตัวเพื่อเป็นอิสระในการบริหารนโยบายทางสังคมที่ไม่ได้เกิดจากความขัดแย้งโดยหัวใจสำคัญที่นำมาถกเถียงการแยกตัวของสกอตแลนด์เกิดจากแนวคิดนะคะที่ให้สิทธิในการปกครองตนเองการขอโหวตแยกดินแดนในปี สองพันสิบสี่ ค่ะเกิดจากนโยบายรัดเข็มขัดของพรรคคอนเซอร์เวทีฟของอังกฤษนั่นเองที่มีนโยบายลดสวัสดิการสังคมทำให้พรรค เอส เอ็น พี ค่ะนำนโยบายดังกล่าวมาผลักดันจนเป็นที่มาของการโหวตแยกตัวในปี สองพันสิบสี่ อีกครั้งค่ะ
พรรคเลเบอร์เนี่ยนะครับในขณะเดียวกันพรรค เอส เอ็น พี ก็เริ่มที่จะมีแนวความคิดนะครับโดยยึดเอากรอบของเรื่องของ สวัสดิการสังคมเนี่ยเป็นแกน นะฮะจนในที่สุดหลังการเลือกตั้งรอบครั้งล่าสุดนะครับที่เราได้พรรคคอนเซอร์เวทีฟมาเป็นพรรคที่มีเสียงข้างมากในในอังกฤษเนี่ยก็ทำ พรรคคอนเซอร์เวทีฟก็มีนโยบายที่ชัดเจนนะฮะว่าต้องการที่จะลดสวัสดิการสังคมนะครับใช้นโยบายที่เรียกว่า monetarism หันไปใช้นโยบายของการรัดเข็มขัดนะครับเริ่มมีการเก็บค่าเล่าเรียนสำหรับนักศึกษาที่เรียนในระดับมหาวิทยาลัยอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งมันขัดกับแนวความคิด ของของรากนะฮะของของฝ่ายซ้ายที่มันมีอยู่ในสกอตแลนด์เนี่ยมากพอสมควร เอส เอ็น พี ก็ได้ประเด็นละนะครับอเล็กซ์ ซาลมอนก็พยายามที่จะผลักนะครับไอ้ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับอิสระนะครับอิสรภาพของสกอตแลนด์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับความเป็นอำนาจธิปไตยของสกอตแลนด์เพิ่มมากขึ้นจนในที่สุดก็นำมาสู่สิ่งที่เรียกว่า
ส่วนนางสาวณัฐนันท์คุณมาศค่ะอาจารย์ประจำภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะก็กล่าวถึงความสำคัญของการลงประชามติในครั้งนี้ค่ะว่ามีความสำคัญมากทั้งในเรื่องระบบความมั่นคงโลกที่อาจเปลี่ยนไปหากฝ่ายโหวตนั้นเห็นด้วยกับการแยกประเทศ ประเทศชนะนะคะเนื่องจากอังกฤษก็จะสูญเสียความเป็นมหาอำนาจส่วนผลโหวตที่ไม่ชนะก็ทำให้กระบวนการแบ่งแยกดินแดนที่ใช้ความรุนแรงในประเทศอื่นๆนั้นหันมาใช้แนวความคิดแบบสกอตแลนด์มากขึ้นค่ะอาทิเช่นประเทศไอร์แลนด์เหนือนะคะที่อาจมองหาทางออกของการขอแยกดินแดนด้วยการกระจายอำนาจมากกว่าการใช้ความรุนแรงหรือว่าการก่อการร้ายค่ะ
ผลที่เป็นโน่เนี่ยมันก็จุดประกายใช่ไหมคะหลายท่านก็ก็ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะที่มันได้จุดประกายให้ขบวนการการแบ่งแยกดินแดนและแนวคิดที่ เน้นในการใช้ความรุนแรงเนี่ยต้องกลับมาฉุกคิดว่าเออเราอาจจะมองโมเดลของของของสกอตแลนด์นะคะถึงแม้มันทำได้ยากนะเพราะว่าสกอตแลนด์มันไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรแบบมากมายเหมือนในกรณีของจอร์เจียที่อาจารย์เต๋อทำวิจัยนะอย่างแบบไอ้บริเวณที่เรียกว่า South Ossetia เอฟเคเซียอะไรพวกเนี้ยนะมันไม่ได้มีความขัดแย้งกันกันอย่างรุนแรงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยอันหนึ่งที่มันจุดประกายก็คือมันทำให้ไอร์แลนด์เหนือเนี่ยนะซึ่งมีความรุนแรงมาก่อนในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ย เริ่มมองหาทางออกของตัวเองอะถึงแม้ว่าจะไม่ได้กลับไปเป็น union กับไอร์แลนด์แต่ว่ามองว่าเราจะมีวิถีทางที่จะได้รับการกระจายอำนาจหรือว่าเป็น revolution อย่างที่อาจารย์ก้องได้พูดเนี่ยได้ได้เป็นทางเลือกหนึ่งอะเป็นทางออกมากกว่าการไปวางระเบิดในอดีตน่ะของของของ
ด้านนายวสันต์เหลืองประพัฒน์ค่ะรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะก็กล่าวอธิบายการปกครองแบบกระจายอำนาจของสหราชอาณาจักรไปยังเวลส์แล้วก็สกอตแลนด์แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือค่ะว่ามีลักษณะเช่นเดียวกับการกระจายอำนาจท้องถิ่นในประเทศไทยแต่มีความพิเศษที่การกระจายอำนาจในสหราชอาณาจักรนั้นมีมากกว่าทั่วไปโดยเฉพาะการกระจายอำนาจในสกอตแลนด์ค่ะที่มีการเขียนกฎหมายที่ให้อำนาจสกอตแลนด์มีสภานิติบัญญัติของตนเองรวมถึงสามารถบริหารกิจการภายในได้ยกเว้นบางเรื่องเช่นความมั่นคงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและสถาบันพระมหากษัตริย์ช่วงท้ายของการเสวนานะคะนายจิตติพัฒน์ภูลขำผู้ดำเนินรายการก็สรุปค่ะว่าการลงประชามติของสกอตแลนด์เกิดขึ้นอย่างสันติภายใต้ระบอบประชาธิปไตยในระบอบรัฐสภาของสหราชอาณาจักรประชาชนยอมรับข้อเรียกร้องของทุกฝ่ายและยังเป็นการทำลายรูปแบบการแบ่งแยกดินแดนด้วยการใช้ความรุนแรงเหมือนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ค่ะเราพักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับในเรื่องของสภาสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติกันบ้างหรือสนชในตอนนี้ก็เป็นประเด็นกันมาอีกแล้วนะคะสำหรับการคัดเลือกบุคคลเข้ามาดำรงตำแหน่งนี่นะคะก็เป็นการอ๋อขออภัยสปชนะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงเป็นการสรรหาสปชสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินั่นเองนะคะก็เป็นประเด็นกันอยู่ว่าในตอนนี้เนี่ยมีคนมาบอกว่าเอ๊ะมีการล็อกสเปคกันหรือไม่แต่ในตอนนี้เป็นการเปิดเผยจากสมาชิกสนชอย่างสมชายแสวงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกว่าไม่ใช่ล็อกสเปคแต่อย่างใดแต่เป็นการฮั้วกันนะคะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ